สวัสดีครับทุกๆท่านนะครับ วันนี้นักประดิษฐ์อิสระนะครับ ก็เอาตัว โซล่าเรกูเลเตอร์มาให้ดูนะครับ โซล่าเรกูเลเตอร์ตัวนี้นะครับ เราก็ใช้ในการ ช่วยในการ ลดแรงดันไฟนะครับ เนื่องจากว่าโซลาร์เซลล์นะครับ ที่เราใช้อยู่ตอนนี้เป็นขนาด แปดสิบ วัตต์นะครับ โซลาร์เซลล์ แปดสิบ วัตต์ เรามาใช้กับปั๊มน้ำขนาดแค่ หกสิบ วัตต์นะครับ สี่สิบ วัตต์ถึง หกสิบ วัตต์นะครับ แปดสิบ ใช้ สี่สิบ นะครับ โวลต์เป็นโวลต์ก็ต้องเกินนะครับ ตอนนี้จะเห็นว่า โวลต์เกินอยู่นะครับ แสงแดดไม่ค่อยมีนะครับ ตอนนี้ นี่นะครับ แดดไม่มีเมฆครึ้มเมฆครึ้มฝนนะครับ ขมุกขมัว นะครับ เราใช้แผง แปดสิบ วัตต์อยู่บนหลังคานะครับ แล้วก็ลงมาที่สายเส้นนี้นะครับ สายสอง สองจุดศูนย์ คู่นะครับ สอง สองคูณสองจุดศูนย์ แล้วก็ ตัวโซล่าชาร์จ เจอเออโซล่าเซลล์นะครับ ลงมามีไฟอยู่ที่ สิบแปดจุดสาม โวลต์นะครับ ส่วนในตัว โซล่าเรกูเลเตอร์เราจะปรับไว้ที่ สิบสอง โวลต์นะครับ เรารักษาแรงดันอยู่ที่ สิบสอง โวลต์ สิบสองจุดหนึ่ง นะครับ ที่เห็น เพื่อที่จะมาใช้กับ ปั๊มน้ำตัวนู้นนะครับ นี่นะครับ ปั๊มน้ำ ของอมรหรือของทั่วๆไปนะครับ ที่เป็นรุ่นเอ่อ ห้าร้อย จี พี เอช นะครับ ห้าร้อย จี พี เอช ครับ ตัวนี้เป็นปั๊มน้ำขนาดเล็ก ใช้กับโซลาร์เซลล์ สิบสอง โวลต์นะครับ แต่เนื่องจากว่าโซลาร์เซลล์เขามีไฟออกมาเกิน สิบสอง โวลต์นะครับ เราใช้ แปดสิบ วัตต์อยู่ หลายท่านที่ใช้ สิบสอง โวลต์จะเข้าใจนะครับว่าถ้าใช้แล้ว โวลต์เกินนะครับ ปั๊มก็จะทำงานหนักนะครับ แต่เนื่องจากว่าเรามี โซล่าเรกูเลเตอร์นะครับ ของนักประดิษฐ์อิสระนะครับ ก็จะทำให้โวลต์อยู่ที่ สิบสองจุดหนึ่ง โวลต์เท่านั้นนะครับ เราจะปรับให้สูงกว่านี้ก็ได้นะครับ อยู่ที่ เราปรับนะครับ แต่เราปรับไว้ที่ สิบสอง โวลต์ จะเป็นค่ามาตรฐานนะครับของ เอ่อปั๊มตัวที่เราใช้อยู่นะครับ ตรงนี้ก็ช่วยให้โวลต์ไม่เกินนะครับ ไฟไม่เกินนะครับ ไม่ทำให้มอเตอร์ไหม้นะครับ สำหรับท่านที่สนใจก็ติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้ที่ เจ ที เอส Center นะครับ ใน หน้าเว็บนะครับ หรือเข้าไปดูด้านล่างของ YouTube นี้ก็ได้นะครับ นักประดิษฐ์อิสระ แล้วดูรายการวิธีการสั่งซื้อนะครับ ต้องเป็นสมาชิกก่อนนะครับ เราไม่ได้มีไว้ขายนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ